นางอายค่ะ
คุณที่ดื่มซุปไก่สกัดตราแบรนด์ย่อมทราบดี แต่สำหรับคุณที่ยังไม่เคย บัดนี้รายงานผลการทดลองจาก King College มหาวิทยาลัยลอนดอน ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการดื่มแบรนด์จะช่วยเสริมให้ร่างกายได้สารอาหารเมื่อดื่มแบรนด์เป็นประจำ จะช่วยเสริมพลังงานบำรุงสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง และนี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ช่วยย้ำความมั่นใจในคุณค่าของแบรนด์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ดื่มแบรนด์เป็นประจำสิครับ
บัดนี้เลิกดีฉลอง10 ปีจัสโก้ ถล่มราคาเหล่าสินค้ายกพล ลดทั้งซ้ายขวา 31 มีนาคมถึง 9 เมษายนนี้ รีบเจอรีไปที่จัสโก้
ว่างจากงานก็ชอบแต่งบ้าน มีความสุขดีครับ ก็เลยคุ้นเคยกับร้านผู้แทนจำหน่ายเครือซีเมนต์ไทย ตั้งแต่สมัยที่ผมสร้างบ้านใหม่ๆ เขาก็ให้ความเอาใจใส่เป็นอย่างดี ถึงวันนี้ผมกับลูกก็ยังแวะเวียนไปอยู่เสมอ เห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอด ร้านใหญ่ขึ้น ทันสมัยขึ้น แต่เรื่องบริการและอัธยาศัยก็ยังดีเหมือนเดิม
ผู้แทนจำหน่าย 700 กว่าแห่งทั่วประเทศ คุณภาพ บริการ คือความภาคภูมิใจของเครือซีเมนต์ไทย
ทำไมต้องปิดโอกาสผิวใต้วงแขน ถนอมไว้ให้นุ่มนวลด้วย Nivea Deo Roll On ที่มี Lipid Action Moisturizer เพื่อความอ่อนโยนที่ไม่น้อยหน้าผิวส่วนไหน
ปล้นระทึกกลางเวหา สุดยอดปฏิบัติการไฮเทคท้านรก เวสลีย์ สไนป์เดินหน้าผ่าแผนมฤตยู เหินฟ้าปล้นเย้ยนรกเสาร์นี้
เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน อย่างอื่นพักไว้ก่อน แล้วยกเวลาให้กับรสชาติความสด จากเบียร์สดคาร์ลสเบิร์กกันดีกว่า เบียร์สดคาร์ลสเบิร์กสดเย็นจากถัง
น้องนุ่นไว้สบตา น้องฟ้าไว้แนบใจ น้องไก่ในกำมือ วันนี้ถึง 15 พฤษภาคมนี้ ซื้อฟิล์มสีโกดักรับฟรีโกดัก Photo Stand ถึงมีแฟนเป็นโหลๆก็ตั้งโชว์ได้ครบ คนนี้ต้องไว้ทูนหัว
รวยรวยมหาศาลขนาดนี้ เพราะฉันรู้จักประหยัดใช้เงิน อย่างที่สไตล์เซฟเนี่ย ราคาก็ถูก คุณภาพก็ดี อุ้ยชอบจริง ๆ เลยพระพาเนี่ย ทั้งยังเหนียว นุ่ม แล้วก็ยาว ยาว ยาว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  เด็กสมัยนี้ฉลาดเลือกนะอ้าวเฮ้ย
ใหม่กระดาษม้วนทิสไฮเซฟบอกได้คำเดียวคุ้ม
ใช้ทิสไฮเซฟวันนี้อาจเป็นเศรษฐีวันหน้า
นี่ KFC นักเก็ตเนื้อไก่ทั้งชิ้นกับซอสสูตรพิเศษ ซอสบาร์บีคิว ซอส honey mustard ซอส sweet and sour เลือกอร่อยกับ KFC นักเก็ตและ 3 ซอสสูตรพิเศษวันนี้ที่ KFC
รายงานอุณหภูมิกรุงเทพวันนี้ ร้อนร้อนร้อน อุณหภูมิก็ขึ้นอะไรก็ขึ้น แต่เดอะมอลล์ลด นี่ก็ขึ้นนั่นก็ขึ้น นี่ก็ยังขึ้นขึ้นกันจัง แต่เดอะมอลล์ลด น้ำก็ขึ้นนมก็ขึ้นไข่ก็ยังขึ้น แต่เดอะมอลล์ลด
ลดกระหน่ำที่เดอะมอลล์ 30 มีนาคมถึง 3 เมษายนศกนี้
นมผงตราหมีชนิดจืด นมผงเพื่อเด็กวัย1 ปีขึ้นไป ที่คุณแม่เจาะจงเลือก เพราะประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุรวม 26 ชนิด รวมทั้งธาตุเหล็ก เพื่อการเติบโตอย่างถูกต้องสมวัย นมผงตราหมีชนิดจืด นมสำหรับเด็กวัย1 ปีขึ้นไป
ร้อนนี้ไม่ต้องรอให้พระอาทิตย์ตก คลายร้อนกันง่ายๆ ซื้อแป้งเด็กเบบี้มายขนาด 500 กรัม 2 กระป๋องใหญ่ในชุดคู่ขวัญ รับกระติกคู่ใจใบนี้ไว้ฉ่ำชื่นใจ หมดเขต 30 เมษายนศกนี้
จะซักคราบไขมันบนผ้าสี ต้องมีอะไรพิเศษ ไม่งั้นสีซีดหมด
Breeze Color สูตรเข้มข้นใหม่ผสมไลโพเลส ขจัดคราบไขมันได้หมดจด โดยสีไม่ซีด ไม่ว่าจะซักอีกกี่ครั้ง
ถ้าเป็นผ้าสีต้อง Breeze Color
ไม่กลัวอยู่แล้วมาหาหมอฟัน เพราะผมใช้คอลเกต
คอลเกตมีสูตรแคลเซียมและฟลูออไรด์ช่วยให้ฟันแข็งแรงและต่อสู้ฟันผุได้ผลเมื่อใช้เป็นประจำ
ฟันไม่ผุอยู่แล้ว
คอลเกตได้รับตรารับรองจากทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย
คาลิโปใหม่หนึ่งคำเย็นฉ่ำสองรส เลมอนสตรอเบอรี่คาลิโปใหม่เปรี้ยวหวานเย็นฉ่ำสองรส
ลองคาลิโปใหม่อร่อยเต็มคำเย็นฉ่ำสองรส
อยากเห็นหน้าเธออยากเห็นหน้าเธอ
ครีมโฟมล้างหน้าดรมนตรี นุ่มๆละเอียดบางเบา ขจัดความมันอันเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว
เห็นหน้าและอยากให้เห็นใจ
ครีมโฟมล้างหน้าดรมนตรี
เรื่องสิวเรื่องธรรมชาติ
ฝุ่นควันเนี่ยทำให้คันศีรษะ หนุ่มได้ต้องสระผมบ่อย เมื่อก่อนนะกลัวผมจะแห้งเสีย แต่เดี๋ยวนี้สบายเพราะหนุ่มใช้คลินิก
ใหม่ คลินิกฟ้าใสสูตรเย็น มีเออร์กาซานช่วยป้องกันอาการคันศีรษะ และวิตามินอ e ให้ความชุ่มชื่น ผมนุ่มไม่แห้งเสีย
สระบ่อยแค่ไหนก็มั่นใจ
คลินิกฟ้าใสสูตรเย็น เย็นสบายศีรษะ ผมนุ่มสวยมั่นใจ
ผมพี่โรนัลขอเสนอชุด Happy Meal เริ่มด้วยชุดแฮมเบอร์เกอร์หรือชุดไก่ทอด ทุกชุดพร้อมเฟรนช์ฟราย แล้วยังของสนุกมากมายให้สะสมไม่ซ้ำแบบ
มาสนุกกันทั้งปีที่แมคโดนัลล์นะครับ
มื้อสนุกชุด Happy Meal มาแล้ว คราวนี้มากันเป็นขบวน ทั้งขบวนอร่อยเป็นชุด และขบวนสนุกเป็นแถว ขบวนรถต่อซูเปอร์สตาร์ไม้สะสม 8 แบบ รีบตั้งขบวนด่วน วันนี้ที่แมคโดนัลล์
นอกจากความอร่อย คุณยังรู้ว่าเขาจะได้รับคุณค่าที่ดีต่อร่างกาย แบรนด์รังนก รังนกแท้เพื่อสุขภาพของคนที่คุณห่วงใย
เมื่อก่อนพวกของก่อสร้างเนี่ยไม่ค่อยหาซื้อเองหรอกค่ะ เพราะรู้สึกว่า
คงจะทั้งร้อนทั้งรก ไม่ค่อยสะดวก
แต่พอไปเห็นร้านผู้แทนจำหน่ายเครือซีเมนต์ไทยเข้า โอ้โห ไม่เหมือนที่คิดเลยค่ะ ดูดีไปหมด สินค้าก็มีครบ บริการก็ดีดี เดี๋ยวนี้อยากต่อเติมอะไรใหม่ๆ ก็จะแวะไปดูแบบที่ร้าน สะดวกดีค่ะ
ผู้แทนจำหน่าย 700 กว่าแห่งทั่วประเทศ คุณภาพ บริการ คือความภาคภูมิใจของเครือซีเมนต์ไทย
อยากรู้เหรอคะ ผมนุ่มลื่นสลวยทำได้อย่างไร เพราะซิโฟเน่ Double Care แชมพูนี่แหละค่ะ
ซิโฟเน่ Double Care แชมพูช่วยปกป้องผมให้นุ่ม ลื่นสลวยนาน
ลองใช้ดูสิคะ
ซิโฟเน่ผมนุ่มลื่นสลวยนาน
ลดยิ่งใหญ่ท้าทายสายตาทุกคู่ ลดครึ่งราคาทุกชั้นทุกแผนก 31 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ 3 วันครึ่งราคาที่ New World บางลำพูและสระบุรี
ดูหยิ่งหยิ่งแต่จริงๆอ่อนหวาน สาวราศีเนี้ยรักใครรักจริง ไม่ทิ้งให้เศร้า
ซื้อฟิล์มสีฟูจิ 1 ม้วน รับฟรีโค้ก1กระป๋อง พร้อมคำทำนายนิสัย 12 ราศีจากหมอหยองถึง 30 เมษายนนี้
ทำไมใครๆจึงเลือก Kellogg Corn Flakes เป็นอาหารเช้า
เพราะเป็นอาหารเช้าที่ให้คุณค่ามีประโยชน์ต่อเด็กวัยเรียนค่ะ ตอนเช้าเด็กๆต้องรีบไปโรงเรียน ดิฉันจึงเลือก Kellogg Corn Flakes เพียงใส่นม เติมผลไม้ ทั้งสะดวกทั้งมีคุณค่า เพราะทำจากข้าวโพดอบ กรอบ อร่อย มีวิตามินถึง 6 ชนิด และธาตุเหล็ก จึงช่วยให้ลูกๆแจ่มใส
79 ครับ
Kellogg Corn Flakes คุณค่าอาหารเช้าของครอบครัวทุกวัน
Kellogg คุณค่าของวันใหม่
เห็นขวดใหญ่ๆอย่างนี้แต่เติมเต็มด้วยกล่องแค่นี้คอมฟอร์ตชนิดเติมนี่ซันไลท์ชนิดเติมใช้ง่ายช่วยลดขยะรักษาสิ่งแวดล้อมแถมช่วยประหยัดเงินเหมือนกัน
คอมฟอร์ตและซันไลท์ชนิดเติม
บาเลนไทน์ร่วมกับ British Airways ให้คุณชิงโชคชมฟรี นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรเปียนลีก 1995 ถึงขอบสนามณกรุงเวียนนา ทายว่าทีมใดจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเพียงหนึ่งทีม เขียนคำตอบลงบนฝากล่องด้านบนของบาเลนไทน์รุ่นใดก็ได้ ส่งมาชิงโชค วันนี้ถึง 30 เมษายนศกนี้
ทุกมุมมองของคุณ Johnnie Walker Black Label สะท้อนศักดิ์ศรีที่แท้จริงเสมอ สะท้อนศักดิ์ศรีที่แท้จริงของคุณกับ Johnnie Walker Black Label ถึง 15 มิถุนายน 2538
ช้อปปิ้งกันวันนี้รับทันที 20 คัน รับกันวันละคันขับเท่ขับมันรับกันทันที 20 ปีครบแล้ว คุณอาจโชคดียิ่งใหญ่ ทุกๆ 200 บาท มีสิทธิ์รับโชค รถใหม่
ฉลองครบรอบ 20 ปีพาต้าให้คุณรับโชค Honda Civic 20 วัน 20 คัน เริ่ม 1-20 เมษายนศกนี้ที่พาต้าทุกสาขา โชคดีวันนี้อาจเป็นของคุณ
คมชัดทุกน้ำเสียง Bosch Digital GSM จากเยอรมัน
โอ้ วอลเปเปอร์ใหม่เหรอ
สีดูลักซ์ดูเอทสวยทน ไม่แพงด้วยนะ
จะเตรียมไว้อวดใครเหรอจ๊ะ
โสดอย่ะ
ดูลักซ์ดูเอตสีวอลเปเปอร์ใหม่ล่าสุดจากสีดูลักซ์
อย่างนี้ต้องเจออาร์ตไฟฟ้า อาร์ตไฟฟ้า แค่เสียบปลั๊กออกฤทธิ์ปราบยุงร้าย รวดเร็วฉับไว ไม่กวนใจใคร ยุงขยงแมลงขยาดเมื่ออาร์ตขยับ
ใหม่ เครื่องดื่มธัญญาหารคาร์เนชั่น มากด้วยคุณค่าไฟเบอร์จากธรรมชาติ เพียงเติมน้ำร้อน คุณก็อิ่มอร่อยได้ทันทีที่ต้องการ เครื่องดื่มธัญญาหารคาร์เนชั่น
ด้วยความหนาแน่นของเนื้อสีในกระดาษสีฟูจิเคลียร์แม็กซ์ใหม่ ทุกรายละเอียดจึงคมลึก กระดาษสีฟูจิเคลียร์แม็กซ์ให้สีสันเต็มอิ่มทุกจุด
ที่สถาบันวิจัยพอนส์เราแนะนำ Pond's Facial Foam ผสม cleanser และโทนเนอร์ นอกจากผิวหน้าจะใสสะอาดแล้ว ยังช่วยลดความมันส่วนเกินบริเวณ T-zone ใหม่ Pond's Facial Foam ผสม cleanser และโทนเนอร์
เพราะประสบการณ์กว่า 40 ปีในเรื่องผลไม้ ถึงอย่างไร ลูกไม้ก็ไม่มีวันหล่นไกลต้น
น้ำผลไม้คุณภาพตราพีเจียน จากผู้รู้จริงเรื่องผลไม้